วิธีหาอยู่หากิน
อืม
เนาะ ของบ้านนอกบ้านนา
หาอยู่หากินแล้ว
หาอยู่หากินใส่เบ็ด ใส่ม่อง
อืม
อันนี้คือใส่เบ็ด ด้วยเหยื่อขี้ไก่เดือน
กินกระเดือน
ขี้ไก่เดือน ปัก
อืม
เหยื่อขี้ไก่เดือน อ่า เห็นมันสะอาดสะอาดจักน้อยให้มันมาให้มันโล่งๆอืม
อืม
มันก็สิมาหายใจมันก็สิมาเล่นเอาผลมาพอเหยื่อซะ
อืม
นี่ สิเอาปลาเข็งหรือปลาคอล่ะวะ
ปลาดุกนะ
ปลาดุกเลย
อืม
กะสิโตใหญ่หรือบ่ใหญ่ผสมกันไปแล้วเนาะ
อืม
ไปไปมองน้ำไหลห้วย เอาคือมันเป็นหยัง
ไปมาแล้วไปทางที่ละ
เว้ยน้ำไหลจะขั้นเนี่ยก็บ่เอา ยามเมื่อคืนเลยหรือจังได
บ่ ทำเทื่อหนึ่งสองเทื่อน่ะ
กู้เลยหรือว่าล่อหอดจะมื้อเช้าอีก
ทำเสานี่ว่า
อืมค่อยมากู้ทีเดียวเนาะ ยามเบิ่งสะก่อนยางยามเบิ่งปล่อยจักชั่วโมงหนึงเนาะ
นั่นเลย
ก็วนมา บางที่ปลาน้อยมาตอดเหยื่อกินหมดเฮาก็ใส่เหยื่อใหม่
เนี่ยไหม
ปลาน้อยปลาซิ่วปลาอิหยังนั่นมันมาตอดกิน ตามดูวิถีชีวิต นี่ หาอยู่หากิน โดยบ่ต้องซื้อหาคันได้ก็เลย พอได้ออมได้แกง ได้ปิ้ง ได้ย่าง ปิ้งย่างอันเดียวกันละว่า
เนี่ยเลย
ปิ้งก็ใส่หีบ ย่างก็ใส่หีบ เป็นหีบเหล็กนั่นท่านสมัยขึ้นมา มันหีบใหม่ มีบ่มีก็ใส่ซุ่มไปซะแล้ว อะไรต่อ
ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ฟังแล้ว
เบิ่งอีกจะขั้นสองขั้นนี่นะ ว่าเป็นตะได้บ่เป็นตะถือกบ่ โอ้ยน้ำคือยังส่งเงียบๆคือน้ำไหลลงบ่
เนาะ
น้ำไหลลงหมดบ่ โอ้บ่หมดบ่หมดก็แต่ก็หลายๆเติบ เอาแค่ล้นๆซ้ำนี่ละ ก็เป็นให้ดีก็เอาให้มันถ่วมคันแท้เลย ทึ่งๆหุ่น น้ำมันบ่ใครหลาย ซ้ายขวาซ้ายขวามันมีน้ำเด้
อืม
กระซุ่มเอา เห็นยางใส่อยู่ทั้งผุนมัน
เสียง
ฮะ
เสียง
บ่ โอ้
เสียงมาใส่กัน
โอ้ ละหลายร้อยขั้นมาเลย
ฮะ
เบ็ดอ่ะ
อ๋อ สี่สามสิบสี่สิบ
บ่บ่ได้ใส่มาตั้งแต่ตีนบ้านเลยบ่
เออ
อ๋อยางหาเบิ่งเอาว่าหม้องได้น้ำหลายเลิกบ่
แม่น
อืม เอาให้มันมาน
อืม
ปังปังหันภาษาโทรศัพท์ก็ว่า โอเคสวัสดีครับ